สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งาน Pattern นะครับในโปรแกรม Adobe Photoshop ผลลัพธ์ก็ประมาณนี้เลย ภาพที่เราเห็นกันนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราอยากทำ Pattern เป็นรูปอะไรให้เราเตรียมภาพนั้นนะ เอาไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับให้เรา new file ขึ้นมาก่อน โดยที่ไซส์ของมันนะผมใช้เป็น สองร้อยคูณสองร้อย ละกัน ไฟล์ที่ new ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็น แม่แบบหรือว่าเป็นต้นแบบของ pattern เดี๋ยวเราไป เอาไฟล์ที่ผมเตรียมไว้ก่อน ไฟล์ที่จะเอามาใช้อะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ไฟล์จาก Illust เหมือนผมก็ได้นะ เป็นไฟล์รูปภาพ เป็นไฟล์อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย แต่ว่า เออผมจะทำลายที่มัน ดู summer หน่อย ก็เลยเตรียมไฟล์จาก Illust ไว้ มันก็จะง่ายหน่อยอะครับ มันสามารถก๊อปมาวางใน Photoshop ได้เลย โอเค เดี๋ยวผมอยากให้ background เป็น สีหน่อยแล้วกัน เออ หลายคนสงสัยเหมือนกันว่า วิธีการเทสีลง background เลยอ่ะ กับวิธีการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา มันต่างกันยังไง ซึ่งความต่างของมันก็คือเวลาที่เราอ่ะเป็น shape สี่เหลี่ยมแบบนี้เป็น background มันสามารถ double click ตรงนี้ได้แล้วก็เปลี่ยนสี แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลย เราก็มาเทียบดูได้แบบนี้นะ มันก็ดีกว่าเราเทสีลง พื้นไปเลยอ่ะ มันแก้ไขไม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ออยากให้มีสีสักสีหนึ่งมาตัดพวกนี้ เป็นแว่นตาแล้วกันครับ แว่นตาแล้วกัน ใครที่ดูอยู่นะครับ ถ้าไม่เอาไฟล์จาก Illustrator สามารถหาไฟล์จากที่อื่นก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลย ถ้า pattern มันควรมีเล็กใหญ่นะครับ เพราะไม่งั้นอ่ะมันมันจะเป็น grid มากไปอ่ะ ถ้ามันไม่ได้มีสเกลมาช่วยอ่ะ pattern ของเรามันก็จะดูไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันดูไม่มีลูกเล่น มันทื่อไปหน่อย โอเค เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ให้ทุกคนเนี่ย เตรียมไฟล์ให้เรียบร้อยเลย หลังจากขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการทำ pattern ขึ้นมานะครับ ให้เรามาที่ ไฟล์นะครับ ขอโทษครับ ผิด ให้เรามาที่ edit นะ จำผิดนะครับ ก็ตั้งชื่อก็ได้ หรือจะใช้ชื่อ default ของมันก็ได้ ของผมเป็น summer โอเค เท่านี้ pattern จะถูก add เข้าไปใน โปรแกรม Photoshop ละ ทีเนี้ย ผมลองสร้างไฟล์ขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่ง ไฟล์ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ อย่างสมมุติ pattern ของเราอ่ะ สองร้อยคูณสองร้อย อันนี้ผมจะลองสร้าง artwork ที่มันมีขนาดประมาณ หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย ขึ้นมา ทีนี้วิธีการใช้ pattern นะครับ ก็ Basic Photoshop เลยคือสร้าง layer ขึ้นมา หนึ่ง ชิ้น ทีนี้ให้เรามาที่ Edit มาที่ Fill นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้งาน Pattern นะตัว default อ่ะมันจะเป็นอันอื่นเนาะไม่แน่ใจว่าเป็น foreground หรือว่า background นะครับ ให้ทุกคนมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น pattern แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือก custom pattern แล้วก็เลือก pattern ที่เราสร้างไว้ แล้วเราก็กดโอเคอ่ะพอเรากดโอเคนะครับ เราก็จะได้ pattern ที่เอามาใช้งานแล้ว แล้วก็เก็บไว้ใช้งานในงานอื่นๆได้ เดี๋ยวผมลองเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เลย ให้เป็นปกคลิปของวิดีโอนี้นะครับ ที่ edit เนาะมาที่ fill ถือเป็นการทวนแล้วกัน กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ pattern มาใช้งานนะครับ ซึ่งไอการ create pattern พวกนี้มันก็สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ เอาไปทำเป็น pattern เสื้อ pattern mock up หรือว่าเป็น background อะไรแบบนี้ก็ได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ